ตอนนี้จะมีการทดลองอยู่อันหนึ่งก็คือ ไข่สามฟองนี้ตอนที่เราเก็บขึ้นมา มันติดกันนะคะ ทีนี้เราก็ไม่ได้เอาแยกมันออก เราก็ไม่คิดว่าไอ้ฟองด้านบนเนี่ยมันจะเสีย คือเชื้อเขาไม่เดิน ถ้าเราส่องดูเนาะ เดี๋ยวนะจะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเชื้อไม่เดินแล้ว ฟองบนนะคะ แต่สองฟองล่างเนี่ยเชื้อยังเดินดีอยู่ เนี่ยเห็นเส้นเลือดชัดเจน เห็นเส้นเลือด แต่ฟองบน ถ้าส่องแล้วเหลืองๆก็คือเชื้อไม่เดินต่อ ทีนี้สิ่งที่เราคิดก็คือ คือฟองนี้มันน่าจะเน่าไป อาจจะขึ้นราหรืออะไรก็ว่าไป แต่สิ่งที่เราจะคอยดูก็คือ แล้วราเนี่ยมันลามไปไหม อย่างเช่นตอนนี้ที่เราสังเกตเห็นนะคะ มัน มัน มันเริ่มจะขึ้น ด้านข้างของฟองด้านบน และก็ลามไปนิดหน่อย ไปฟองด้านล่าง แต่เราจะติดตามว่า มันจะลามไปจนทำให้ไข่เนี่ย เสียไปด้วยไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน